ที่จังหวัดมุกดาหารกันครับเพิ่นก็ได้มอบโฉนดที่ดินนะครับตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้กับประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอหนองสูงนะครับเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงทางชีวิตและมีหลักประกันในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพนะครับให้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเป็นมรดกให้กับลูกหลานในอนาคตสำหรับรายละเอียดเรื่องนี้สิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ดีใจสุดๆ หาที่สุดไม่ได้เลย ทั้งตำบลบ้านเป้าเลยเนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆ จนน้ำตาไหลก็ถึงกอดเจ้าหน้าที่อยู่เมื่อกี้ ที่เขาทำให้เราน่ะ
นี่คือความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ที่ได้รับมอบโฉนดที่ดินตามโครงการ มอบโฉนดที่ดินทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน โดยกรมที่ดินได้จัดทำโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน และรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ให้ครอบคลุมทั่วประเทศในปีงบประมาณ 2566 โดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร บึงกาฬ อุดรธานี หนองคาย ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดินในจังหวัดมุกดาหารจำนวน1สาย สำรวจระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 พฤษภาคม 2566 จำนวน 430 แปลง พร้อมจัดพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการดังกล่าว จำนวน 120 แปลง ในพื้นที่ตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร โดยประชาชนที่ได้รับมอบโฉนดที่ดินในครั้งนี้ ล้วนมีความรู้สึกดีใจที่ได้รับโฉนดที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน เนื่องจากที่ผ่านมาทำได้เพียงใช้เป็นที่ดินทำกินมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ ดีใจมากๆ นานแล้วค่ะ เป็น100 กว่าปีแล้วรุ่นพ่อของพ่อนี่คนสุดท้อง 65 แล้วค่ะ รอมานานมาก มันเปลี่ยนแปลงยังไงใจมันโตขึ้นนะดีใจจะได้ให้ลูกให้หลานเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นมั่นคงนะมั่นคงนะคะ มันมีโฉนดดีกว่าเรามันว่างเปล่าว่างเปล่ามาปีไหนก็ว่างเปล่า ดีใจสุดๆ หาที่สุดไม่ได้เลย ทั้งตำบลบ้านเป้าเลยเนี่ยค่ะ
ปลื้มและก็ดีใจกับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ได้รับโฉนดในวันนี้ได้เป็น ของจริงที่ได้ หลังจากที่ได้อยู่ได้อาศัย แล้วก็ได้ทำกิน แล้วก็ตอนนี้ มีโฉนดเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นขอบเขตที่แน่ชัดว่า สิ่งที่ทาง ที่ดินเขาออกให้วันนี้ก็ให้ชาวบ้านทุกคนรู้สึกว่าหนึ่งเป็นกำลังใจในการทำมาหากินต่อไป และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นมรดกมอบให้ กับลูกหลาน สืบทอดพื้นที่ หรือว่าที่อยู่ที่กินที่ทำมาหากิน ที่ได้รับในวันนี้ขอบคุณมากครับ
นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินในครั้งนี้ กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับมอบโฉนดที่ดิน ซึ่งจะเป็นหลักประกันความมั่นคงในชีวิต สามารถใช้โฉนดที่ดินไปเป็นหลักประกันในการเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเป้าอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารทั้ง 120 ครอบครัวนะครับที่ได้รับมอบโฉนดที่ดินอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและที่สำคัญก็คือว่าโฉนดที่ดินเนี่ยจะเป็นหลักประกันในการดำเนินชีวิต เป็นหลักประกันให้ลูกให้หลานนะครับแล้วก็ตกทอดทางมรดกได้ครับและที่สำคัญก็คือว่าต้องระมัดระวังมิจฉาชีพที่จะมาหลอกหรือมาทำให้เราเสียหายจากการที่ เขาเรียกอะไรมาเอาโฉนดที่ดินของเราไปให้เราเซ็นโอนไปโดยที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
การเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดิน โดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมที่ดิน เพื่อออกสำรวจพื้นที่ว่าง เพื่อออกโฉนดให้กับประชาชนที่ถือครองใช้ประโยชน์มายาวนาน แต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ ได้มีความมั่นคงในชีวิต มีหลักประกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถส่งต่อความมั่นคงทางที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน เป็นมรดกให้กับลูกหลานต่อไปในอนาคต ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร รายงาน